วันนี้นะคะป้าป้อมไปเดินตลาดสดมา แม่ค้าอาหารทะเลก็เรียกอยู่นั่นน่ะปลาหมึกมันฉ่ำปลาหมึกมันฉ่ำอะไรคะปลาหมึกฉ่ำป้าแปลไม่ออกจะสดก็สดดิมาฉ่ำอะไร แต่ทนลูกตื้อไม่ไหวค่ะ ก็เลยได้ปลาหมึกมาจริงๆปลาหมึกเขาสดจริง นี่แหละค่ะ กลับมาถึงบ้าน เจอวัตถุดิบประจำบ้านคือไข่เค็ม มันก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากปลาหมึกผัดไข่เค็มค่ะ การอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงๆ ก็ยิ่งห่างไกลจากอาหาร วันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่า ครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ ใช้งบไม่สูง และทำให้ชีวิตบนที่สูง สูงขึ้นได้อีก ขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน
High Zone Kitchen.
ป้าป้อมเชื่อว่าทุกวันนี้ร้านอาหารที่ทำเมนูผัดๆเนี่ยจะต้องมีปลาหมึกไข่เค็มอยู่ในเมนูแน่ๆเลยค่ะป้าป้อมก็ชิมมาหลายร้านแล้วนะ แต่เราก็อยากทำในรสชาติที่เราชอบ เรามาลงมือกันเลยค่ะ ที่แม่ค้าเขาบอกว่าปลาหมึกฉ่ำน่ะคือปลาหมึกสดค่ะ เพิ่งไปถามลูกถามหลานมาว่าฉ่ำมาแปลว่าอะไร อ๋อ มันแปลว่าสดนั่นเองป้าป้อมแนะนำให้ซื้อปลาหมึกที่ยังไม่ได้ลอกแบบนี้ค่ะ เพราะว่าบางทีเราไปเห็นหมึกขาวๆเนี่ย โอ้ง่ายดีเอามาหั่นใช้เลย หมึกขาวๆต้องระวังนะคะ บางเจ้าเขาใส่สารฟอกขาวลงไป ซึ่งมันเป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะ เลือกหมึกอย่างนี้เลยค่ะ หมึกที่ยังไม่ได้ลอก เราอยู่ในคอนโดนะคะ ป้าป้อมมาขี้เกียจล้างเขียงบ่อยๆ ดังนั้นป้าป้อมจะหั่นผักเสียก่อน เพราะว่าถ้าเราหั่นปลาหมึกก่อนเนี่ยเขียงเลอะเราต้องไปล้างก่อนใช่ไหมคะ แต่ถ้าหั่นผักแล้วมาหั่นปลาหมึกต่อได้ค่ะ เริ่มต้นจากหอมใหญ่ ป้าป้อมหั่นให้เป็นเสี้ยว แล้วก็หั่นให้เป็นเต๋าสี่เหลี่ยมใหญ่หน่อยค่ะ ประมาณนี้ จากนั้นป้าป้อมก็จะหั่นใบขึ้นช่ายเป็นท่อนๆค่ะ บางคนอาจจะเปลี่ยนใบขึ้นช่ายเป็นต้นหอมก็ได้นะคะ หั่นเป็นท่อนๆเหมือนกัน แล้วแต่ชอบค่ะ หรือจะใส่ทั้งสองอย่างเลยก็ได้ แต่สำหรับป้าป้อมเราเห็นว่ามีหอมใหญ่อยู่แล้ว ป้าป้อมเลยใช้เป็นใบขึ้นช่ายอย่างเดียวค่ะ ขึ้นช่ายเนี่ยนะคะ เขามักจะใช้คู่กันกับอาหารทะเล ไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นปลาหมึกอะไรพวกนี้ค่ะ ใส่ใบขึ้นช่ายไปเขาว่าดับคาวนะคะ จากนั้นใช้พริกชี้ฟ้าสีแดงค่ะ หั่นเฉลียงเฉลียงอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็บุบกระเทียมแล้วสับหยาบค่ะ วันนี้เป็นอาหารผัดๆนะคะป้าป้อมใช้กระเทียมจีนค่ะเป็นกระเทียมกลีบใหญ่ ป้าป้อมจะสับให้ค่อนข้างหยาบเวลาเคี้ยวแล้วอร่อยทีเดียวค่ะ ในส่วนของผักทั้งหลายเรียบร้อยแล้วคราวนี้เรามาจัดการปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกเนี่ยเวลาป้าป้อมเอามาจากตลาดปลาหมึกนี้เขาเรียกว่าปลาหมึกกล้วยนะคะ ดึงหัวออกจากกันอย่างนี้ค่ะแล้วก็ดึงแก้วมันออก หรือเป็นกระดูกสันหลังของเขาละค่ะ ดึงออกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยง่ายนิดเดียวเราหาจุดที่เราสามารถถลกหนัง ออกได้ หนังดำๆเห็นไหมคะ ไม่ได้ยากเลย ป้าป้อมเห็นร้านอาหารบางร้านนะคะ เขาไม่เอาหนังสีดำๆนี้ออกด้วยซ้ำไปค่ะจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรหรอกค่ะแต่เขากลัวไม่สวยกันเท่านั้นเอง ส่วนหัวนะคะ เราก็ตัดตรงที่เป็นตาแข็งๆออกเหลือแค่นี้ ปลาหมึกที่ลอกแล้วป้าป้อมจะหั่นให้เป็นวงค่ะ การหั่นปลาหมึกเนี่ยนะคะบางคนอาจจะหั่นเป็นแผ่นบางคนอาจจะหั่นเป็นวงแบบป้าป้อมเอาตามที่ชอบเลยค่ะ เราเตรียมปลาหมึกเราเตรียมผักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้ป้าป้อมก็จะมาพูดถึงซอสไข่เค็มที่เราจะใช้ผัดกัน วันนี้ป้าป้อมใช้ไข่เค็มต้มสุกค่ะจะมีขายเป็นลูกๆแบบนี้เลยส่วนใหญ่ไข่เค็มเนี่ยเขาจะใช้ไข่เป็ดทำ เมื่อมันเป็นไข่เค็มมันก็จะมีฝ้าขาวๆ แบบนี้ติดมือ นะคะนี่คือไข่เค็ม ป้าป้อมเลือกใช้ไข่เค็มชนิดนี้เพราะว่าป้าป้อมอยากได้ความเค็มของไข่ขาวด้วย บางร้านนะคะเขาจะซื้อไข่แดงเค็มคงเคยเห็นกันที่มีแต่ไข่แดงเป็นลูกๆแบบนี้เลยอันนั้นน่ะมันจริงแต่ป้าป้อมว่าไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ยังไม่ได้รสไข่เค็มสักเท่าไหร่นะคะป้าป้อมก็เลยเลือกใช้ที่มันมีไข่ขาวปนด้วย เราจะตักเฉพาะไข่แดงให้ติดไข่ขาวเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ พอเราได้ไข่แดงปนด้วยไข่ขาวเล็กน้อยแล้ว เรามาใส่ชามและเราก็ใช้ส้อมบี้ค่ะ ป้าป้อมบี้ไข่เค็มพอหยาบๆนะคะป้าป้อมจะเติมซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็ ซอสปรุงรส ใส่น้ำตาลทรายเล็กน้อยเพราะป้าป้อมถือว่าอาหารผัดเนี่ยถ้าใส่น้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยเนี่ยมันจะเป็นเครื่องชูรสค่ะ แล้วอย่างสุดท้ายนะคะน้ำมันพริกเผาค่ะป้าป้อมอยากได้สีแดงสวยๆป้าป้อมจะใส่น้ำมันพริกเผาลงไป นี่ค่ะ ซอสไข่เค็มของเรามีแค่นี้เอง พร้อมหรือยังคะ เราจะผัดแล้วนะคะ เราใส่น้ำมันพืชสำหรับผัดลงไปนะคะ จับตาดีๆเลยนะคะ เพราะคราวนี้เราจะผัดต่อกันไปเรื่อยๆเลย อย่างแรกป้าป้อมจะใส่ หอมใหญ่ที่เราหั่นเต๋าไว้ค่ะ พอหัวหอมเริ่มใส่นะคะป้าป้อมก็จะใส่กระเทียมสับ พอหัวหอมกับกระเทียมส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะป้าป้อมก็จะใส่ปลาหมึกที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ การผัดปลาหมึกเนี่ยนะคะป้าป้อมแนะนำให้สังเกตให้ดีๆ พอมันสุกขาวก็เริ่มใช้ได้แล้วค่ะ ถ้าสุกเกินไปปลาหมึกจะเหนียวนะคะ เมื่อปลาหมึกสุกได้ระดับหนึ่งนะคะ ยังไม่ต้องสุกเต็มที่นะคะ ป้าป้อมจะใส่ ซอสไข่เค็มที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวปลาหมึกเขาก็มีน้ำอยู่ในตัวแล้ว เราก็จะได้น้ำคลุกคลิกจากตัวปลาหมึกนะคะ ถ้าใครอยากได้น้ำเยอะๆในผัดก็ให้เติมน้ำลงไปได้ค่ะ ตอนนี้นะคะ ให้ปลาหมึกเขาสุกต่อกับซอสอีกหน่อยนึงค่ะ ป้าป้อมอยากจะขอเติมซอสปรุงรสอีกสักนิดนึงค่ะ และป้าป้อมอยากจะได้สีสวยๆของน้ำมันพริกเผาค่ะ เห็นไหมคะ เราเผื่อเวลาปลาหมึกของเราสุกพอดี เมื่อสุกพอดีแล้ว เราก็จบด้วย ใบขึ้นช่าย และพริกชี้ฟ้าแดง คนให้เข้ากันค่ะ ก่อนยกลงจากเตานะคะป้าป้อมขอเติมพริกไทยป่นหอมๆลงไปหน่อยค่ะ แค่นี้เองค่ะ ปลาหมึกผัดไข่เค็มของเราพร้อมจะลงจานและชิมได้แล้วค่ะ ได้เวลาชิมกันแล้วค่ะ นี่ เนื้อปลาหมึกสุกเด้งพอดีพอดี ราดซอสอย่างที่เราต้องการ ข้อดีของการทำเองนะคะป้าป้อมสามารถจะใช้น้ำมันได้น้อยกว่าที่เขาผัดตามร้าน เพราะบางทีเวลาไปกินแล้วจะเจอน้ำมันนองไปหมดเลยทำให้เรากินไม่อร่อยค่ะ จะชิมแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ซอสฉ่ำๆอย่างที่ป้าป้อมชอบ กินอร่อย เวลาผัดปรุงรสให้เข้มเข้าไว้นะคะ กินกับข้าวจะอร่อยพอดีค่ะ ลองไปทำดูนะคะ เก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด subscribe ไว้นะคะ เพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ